สาวปู ไปรยา พูดกี่ทีก็เป็นกระแสตลอดเลยล่าสุดมีแฟนเป็นตัวเป็นตนนะคะ
อืม
คุณแมทธิว บรากคนนี้ไม่ธรรมดาเป็นเศรษฐีเลยนะคะคุณแววว่ามาว่าคนนี้มีเกาะส่วนตัวเป็นของตัวเองด้วยนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นควันหลงวันวาเลนไทน์เขาไปสวีทไกลเลยค่ะถึง
ค่ะ จริงเหรอ เฮ้ย ค่ะ
L L L A L A
LA
L A yes สหรัฐอเมริกาเลยนะคะคนค่ะ
Yeah
แล้วก็แม้ว่าสาวปูนะคะจะยอมรับเลยน่ะก็ยอมรับใครๆก็รู้นะว่าหนุ่มคนนี้เป็น ผู้ชายคนเดียวที่เธอเปิดใจศึกษาอยู่นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ เรื่องของสถานะความสัมพันธ์เนี่ยสาวปูก็ยังอยากโฟกัสอยู่ที่เรื่องงานที่กำลังเดินหน้าไปได้สวยซะก่อนนะคะ ด้านกระแสข่าวเรื่องความรักครั้งใหม่ของอดีตหวานใจคุณโน๊ต วิเศษ นี่ไงก็ไปถามคุณปูด้วยนะคะที่ถูกจับตาว่ากำลังศึกษากับม่ายสาวอย่างแพม
ค่ะ
สิตามนินท์ค่ะ สาวปูนะยอมรับว่ามีการซักถามบ้างเล็กน้อย แต่ว่าอยากจะให้ฟังจากปากของหนุ่มโน้ตเองจะดีกว่าค่ะ
วันพิเศษอารมณ์พาไปค่ะแต่ก็ไม่บ่อย <laughs> ไม่มีค่ะตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วปูไม่นิยมของขวัญและปูไม่ชอบเซอร์ไพรส์ปูชอบความเสมอต้นเสมอปลายสถานะจริงๆก็คือบินไปบินมาทำงานไปก่อนงานคือสถานะหลักปูเคยผ่านจุด puppy love แล้วว่าปูมีหน้าที่ต้องเลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็ ประสบความสำเร็จมากกว่านี้เข้าใจสิคะ ก็ต้องเข้าใจค่ะ <laughs> ปูเป็นคนไม่เคยปิดอยู่แล้วเพราะปูเชื่อว่าความรักเป็นองค์ประกอบ ที่ทุกคนมีในชีวิตตัวเองไม่รู้จะโกหกทำไม
ข่าวว่าโน้ตเขาคบกับแพม
ค่ะ คุณโน้ตเป็นคนน่ารักมากก็ต้องรอคำพูดเขาเผื่อเป็นแค่เพื่อนแล้วปูก็ไม่อยากให้ปูตอบแทนใครไม่ได้แต่ก็ไม่อยากให้คนเข้าใจผิดคุณโน้ตถามค่ะแต่เขาหัวเราะเพราะมันไม่มีอะไรหรอกค่ะจริงๆไม่ค่ะไม่ใช่สิทธิ์ของปูที่จะช่วยสแกนใครปูเอาตัวเองรอดก่อนดีกว่า